สบายดีโดยนะครับ อันนี้บ่าวรุดพาพี่น้องนะครับ เด้อมาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ เมืองเฟื่องนะครับ เป็นบรรยากาศน้ำไหลนะครับ แล้วก็มีพี่น้องชาวลาวนะครับ เอาเรือนะครับขนของมาขายพี่น้องเนาะบ่าวรุดก็มาซอยเพิ่นพี่น้อง <laughs> หรือบ่มีผู้มัดเชือกไว้นะครับเพิ่นอันนี้สาวพ่อนะครับ FC บ่าวรุดครับโอ้ยมี FC ทางลาวพี่น้องเนาะเช้าๆนะครับ ก็จะมีนะครับบรรยากาศสวยงามพี่น้อง แล้วก็จะมีพระนะครับมานะครับนั่งเรือพี่น้องนั่งเรือมาใส่บาตรนะครับ เป็นภาพที่สวยงามพี่น้องเนาะโอ้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสวยงามนะครับเสร็จจากนั้นนะครับบ่าวรุดก็ได้เดินทางนะครับ ไปเที่ยววังเวียงครับพี่น้องนี่เดินทางวังเวียงนะครับบ่าวรุดเก็บบรรยากาศมานะครับ ข้างหน้าคืออุโมงค์พี่น้องโอ้อุโมงค์ของเราเนี่ยพัฒนาเลยพี่น้องว่ามันธรรมดาเด้อพูดนะโอ้นะครับพูดนะพี่น้องเห็นแสงมาพูดนะ <laughs> แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์พี่น้องโอ้ยนะครับ เมืองลาวเนี่ยก็พัฒนานะครับเนาะผลมีอุโมงค์ลอดใต้ภูเขาเลยครับเนี่ยบ่ได้ขึ้นเขาคือบ้านเฮาเลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับริมฝั่งนะครับบ่าวรุดก็เก็บมาให้พี่น้อง จะเป็นนะครับ หินปูนหลายๆนะครับบ่าวรุดก็มาถึงวังเวียงปั๊บนะครับ ไกด์เพิ่นก็พามานะครับล่องเรือเลยครับพี่น้อง โอ้ยเรือพายับพี่น้อง มันยังบ่ได้เซาเลยครับพี่น้องเนี่ย <laughs> บ่าวรุดก็เก็บบรรยากาศให้นะครับ ไกด์เพิ่นก็พามาเลยนะครับบ่ได้ขึ้นไปฮอดหม่องพักครับพี่น้องพามาเที่ยวเลยพุ่นนะนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานเฮาครับ ที่ไปเที่ยวนำกันหมู่เดินทางนำกันครับ น้ำงามงามนะครับ อยู่อันนี้เป็นแม่น้ำนะครับ ไหลผ่านวังเวียงพี่น้องน้ำใสใสพี่น้องพุ่นนะเป็นนะครับ เขาว่าเป็นแม่น้ำซ่องไปนะครับพี่น้องพุ่นนะโอ้ยบรรยากาศนะครับ ธรรมชาติเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องเนาะพุ่นนะบ่าวรุดก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับพุ่นนะเฮาพายเรือไปก็เห็นนะครับภูเขาหินปูนบักใหญ่นะครับ เป็นภูเขาหินปูนนะครับ หินแข็งๆนะพี่น้องเนาะรอบสองฝั่งก็จะมีร้านค้ามีแพมีสะพานนะครับ โอ้หลายอย่างครับงามๆพี่น้อง เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับวังเวียงฟังเด้อเชิญพี่น้องป้องปายเฮามาเที่ยวนำกันนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวลาวนี่ก็ใช้เงินบ่หลายพี่น้องเนาะการเว้าการจานี่ก็สิเป็นเว้าคล้ายๆเฮานะครับ ภาษาลาวนะครับนะบ่แตกต่างกันหลายนะครับก็สิพอเข้าใจบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษเด้อพี่น้อง <laughs> ในรางไพ่ไปก็มีบอลลูนพี่น้องบ่าวรุดถามไกด์ว่าก็มีบอลลูนบริการนะครับไผมักแบบความสูงพี่น้องนะโอ้มีบอลลูนนะครับ บริการให้นักท่องเที่ยวถ้าเราคนอยากขึ้นไปแล้วก็เบิ่งภาพสูงๆครับพี่น้องเนาะโอ้แต่บ่าวรุดบ่กล้าพี่น้องย้าน <laughs> นะครับ บ่าวรุจก็เก็บบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องฟังให้เบิ่งนะครับ แล้วก็เล่าสู่ฟังเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ในระหว่างล่องแพนี่ก็มีน้ำลึกน้ำตื้นเนาะ หลังจากนั้นนะครับ บ่าวรุจก็ได้ขึ้นที่พักนะครับ ขึ้นที่พักโรงแรมบ่าวรุจนะครับนี่ เลี้ยวมาจากหน้าต่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นนะครับ เมืองวังเวียงจะมีภูเขาหลายสลับซับซ้อนนะครับ งามๆ บรรยากาศงามๆ นะครับ โรงแรมบ่าวรุจก็